อืม ชอบกินไก่
ปีหนึ่งกินได้สองครั้งเองอ่ะ
วันละ10 มื้อ
<laughs> บ้านรวย บ้านรวย
เรากินทุกวัน เฮ้ย เอาดิเดี๋ยวดักนี้เลย
เดอินดี้ไว้ให้
โอ้ หมูกรอบ
ป้าทำเบ้าเลยอ่ะ
นี่ให้พี่ตีเก็บคนเดียวเลย
เออ
พี่ตีเก็บคนเดียวเลย เฮ้ยให้พี่ตีเก็บมาเลยเอา เออ
มันว่ะมันว่ะ
โอ้ยตัวเดียวเอง
อุ้ยมือลั่น
ไอ้หยองหยอง ตาย
มาเป็นก่อน
มาเป็นกรอน จากที่เนี่ย
พี่โอ๊ตมาแล้วลูกซองด้วย เกลช่วยหน่อยเพื่อนเออ
ช่วยตัวเองช่วยตัวเอง
น้องเลย เราต้องช่วยหลายคนเว้ย มันได้เสร็จไว
โอ้โห
เกลไปอีกตัวนึงเกลเออสวย
บอลอย่าออกไปบอลมาบอล
ไปอีกตัวนึงไปหมดเลย อะไรวะมาบอก
เฮ้ย
เอ้ยไม่ตายวะ ไม่ตายวะ
ดิ้นไม่ดี
แพ้มาตาย
เอออะไรวะ <laughs> อีกตัวนึงอยู่บนบ้าน
น่ะซาก ทั้งนั้นน่ะซากทั้งนั้นบอกเลย
นั่นน่ะ
ซากทั้งนั้น อยู่บนบ้านตัวอ้วนตัวอ้วน
ไป สามสาม
บนบ้าน
บอกถึงเวลา
ซาก
เก็บซากครับหน่วยเก็บซาก
นั่งอยู่เฉยๆ ก็ยิง
นั่งอยู่เฉยๆก็ยิง
แล้วก็สุนลอยมาโพะ
ไอ้โอ้ <laughs>
นี่เราต้องเล่นแบบสเต็ปไก่ โคตรเนียนอ่ะ อัลโหลหยอง
นั่นเลย
เอ้ยแม่งยิงแหก หน้าเด้งเลย ไอ้แสบ ยิงทำได้เลยอ่ะ โอ้
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยสามหัว โอ้ยสามหัวว่ะ แบบสบตากันมันตายอ่ะ
<laughs>
มันสบตาทีเดียวตายหมดเลยหัวแตกเลย
สบตา
เขาเรียกว่าตาหวานว่าตาหวาน
ตา
อ้าวเอาไปดิลืม ตายแล้ววะแค่เอ เฮ้ยเจอแล้ว
นี่หนึ่งหัว
เข้าเอ
สองหัว
เข้าเอหนึ่ง
โอ้ยตายว่ะ
สามหัวอีกแล้วตบตาก็ตายอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆอ้าว
โอ้ยบนบ้าน
โหสบตาก็ตายโอ้โหอะไรวะ
หัวแตก
ตาหวานจริงนะเราอ่ะโอ้ยที่หนึ่งว่ะ สบตาก็ตายครับ
เฮ้ย ว่าเอาอ่ะ อายุมะเขือเว้ย
เอ้ยมันมาว่ะ อุ้ยตายเลยอุ้ยเกือบ ดีมากถังเหล้า
ไม่ใช่มะเขือธรรมดามา เฮ้ยทุกวัน ขึ้นเลยขึ้นเลย
เราต้องตบตามัน โอ้ตายเลย
ขึ้นดิ
นี่
ขึ้นเลยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตขึ้นเลยพี่โอ๊ต
บอลทำลายบอลจะฆ่าตัวตาย
พี่โอ๊ตขึ้นเลย
เอาติดอีก
นั่นน่ะถังไฟฟ้า เหลามัน เหลาด้วยลูกปืน
Blue team win.